เจริญธรรมสำนึกดีค่ะลูกๆทั้งหลาย แม่ก็เพิ่งส่งลูกนะคะขึ้นรถกลับ ริชิตานะคะมานะ ธุระนะคะมา กราบพระนะในเทศกาลอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาวันนี้ นะที่เชียงใหม่ <coughs> วันนี้ก็มาแวะหาแม่ที่นี่นะแล้วก็ คุยกันแล้วนะคะสนทนาทำอะไรกันเรียบร้อยแล้วก็ นะเดินทางกลับนะคะรู้สึก โคราชนะคะกลับโคราช นะถ้าแม่จำไม่ผิดแม่ในสัญญาปุ๊บเดียวนั้นลืมไปเลย <laughs> ขอให้ลูกๆเดินทางปลอดภัยนะลูกนะ ตรงไหนที่เราทำแล้วสบายใจเราก็ทำได้เลย นะการทำทาน นะทำบุญตามการทำทานตามกำลัง นะทำใจเป็นพระทำบ้านเป็นวัดขจัดมารในใจตนนะคะสโลแกนนี้ใช้ได้เสมอ นะมีประโยชน์มากมายเลย ใช้บ้านเป็นวัดน้อยเป็นวิหารน้อยเป็นที่ฝึกหัดขัดเกลา นะ ริชิตาก็ปฏิบัติกับพวกเรามาแล้วก็เข้าคอร์สของอาจารย์โกเอนก้ามาแล้วนะคะ ก็ทำให้เห็นเทคนิควิธีการ ใช้ลมหายใจนะคะ นะอยู่กับลมหายใจเป็นอานาปานสติอานาปานสัญญา ฝึกจิตฝึกใจชำระจิตให้ยอมรับ นะ สัจธรรมตามความเป็นจริงนะ แล้วก็ทำทานก็ตามเหตุและปัจจัยนะคะ ก็เดินทางไปแล้วนะคะก็ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกสถานการณ์ถึงบ้านด้วยความปลอดภัยนะคะครอบไม้กับครอบครัว นะพี่มินนะคะเป็นสามีของริชิตา ขอลูกทั้งสองเดินทางปลอดภัยนะคะ ค่ะ ยืดตัวขึ้นลูกทั้งหลายยืดตัวขึ้นเขมวท้อง สูดลมเบาๆกลั้นไว้ปล่อยปล่อยปล่อยทำอย่างนี้นะคะ วันนี้เป็นวันปวารณาของนักบวชเข้าพรรษา นะของภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาสามเณร นะพ่อขาวแม่ขาวทั้งหลายนะคะ ใครจะปฏิบัติอยู่ที่วัดหรือที่บ้านหรือที่อาสมตนเองก็มี โอกาสทำได้ทั้งนั้นเลยนะคะการปฏิบัติธรรม สะดวกตรงไหนทำตรงนั้นเพราะว่าเป็นอากาลิโก ธรรมะเป็นอากาลิโก แล้วก็โอปนยิโกเชิญมาพิสูจน์นะเชิญมาทดสอบเชิญมา ฝึกหัดขัดเกลานะคะ ต้องพิสูจน์ด้วยตนเองต้องเห็นด้วยตนเองแล้วก็ นะประเมินตนด้วยตนเองนี่เองนะคะจึงจะเข้าสู่ระบบนะคะจิตนะคะที่อิสระจิตที่ยอมรับความเป็นจริงนะ เมื่อเราปฏิบัติขัดเกลานะปฏิบัติธรรมมานานแล้วระยะหนึ่งแล้วเนี่ย มันจะ เป็นจิตที่อ่อนโยนนะ จิตอ่อนโยนจิตมีความรักต่อกันนะ มีความรักความเมตตาต่อกันไม่อาฆาตพยาบาทกันแล้ว นะตรงนี้ แล้วยังมีกรุณาต่อกันคือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันนะคะ นะสงเคราะห์อนุเคราะห์ไปเลยลูกชิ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  ไปเลยลูกไปเลยแม่ปลูกใหม่ <laughs> แม่ปลูกใหม่นะคะไก่มาแล้วลูกไปไกลๆเลย ชิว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  ไป ไปเลยชิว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 ไปก่อนอย่าเพิ่งมาเคลียร์ <laughs> ปลูกเมื่อวานกันเองนะคะเมื่อวานวันซืนได้ต้นไม้มาจาก สวนปฏิบัติธรรมนะคะที่แม่ทะ สาขาวัดพระธรรมกายนะก็มีญาติธรรมอยู่นะคะเขาก็มาชวนเราไป ที่นั่นนะ ได้ต้นไม้มาปลูก ยังไม่โตเลยนายจะเพิ่งมาเคลียร์นะ <laughs> ไม่กลัวเลยนะคะไก่ไม่กลัวคนเลย ไม่กลัวคนเลย ไล่ก็ยังไม่อยากไป ค่ะนี่แหละลูกทั้งหลาย ทุกอย่างเป็นธรรมชาตินะคะไก่เขาก็ทำมาหากินของเขาคือคุ้ยเขี่ย ตามพื้นดินนะคะกินแมลง หนอนอะไรทั้งหลายไก่กินหมดเลยนะคะไม่ค่อยมีหนอนที่จริงมันก็มา ทำรังอยู่ที่ใต้ต้นที่ใบนะคะใบเพกา รู้สึกว่าเห็นหนอนใหญ่ๆหนอน เขียวๆเลยนะคะ วันนี้หายไปละ มันไวนะคะตัวไวหนอนนี่24 ชั่วโมงหรือ48 ชั่วโมงมันก็เป็นตัวแล้วออกเป็นตัว ฝึกจิตฝึกใจนี่ต้องฝึกให้เป็นคนใจดีนะลูกๆทั้งหลายอย่าเป็นคนที่ใจร้าย ฝึกจิตฝึกใจมาแล้วเนี่ยไม่ใช่มาสะสมอัตตาตัวตนอยู่ เป็นคนใจดีเป็นคนที่ผ่อน หนักให้เป็นเบานะคะเรื่องเบาๆก็หายไปเป็นคนไม่เอาเรื่องเอาราวทำตัวเป็นคนธรรมดาธรรมดาเป็นคนธรรมชาติ อย่าเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง อย่าเป็นคนที่วางท่าวางทางดูอยู่ที่ไหนเก๊กท่าที่นั่น จะพูดจะกินจะนอนจะทำอะไรจะต้องคอแข็งไว้ก่อนอันนั้นมันผิดธรรมชาติ ก็ทำตามธรรมชาตินั่นแหละไม่ต้องการให้ใครยกย่องชมเชย นะไม่ต้องการให้เขามายกย่องชมเชยว่าเป็นคนอยู่ใน ระเบียบวินัยเป็นคนปฏิบัติตามกฎตามเกณฑ์อันนั้นเป็นทางโลกียะ โลกุตตระได้ทำตัวให้สบายผ่อนคลาย อันไหนอภัยได้อภัยกันไปนะ เพราะทุกคนก็มีการผิดพลาดเป็นธรรมดา ไม่ใช่จะต้องให้เก๊กท่าสวยหล่อทำตัวดีตัวเด่นไว้นะ อีกมุมหนึ่งนี่ดูไม่จืดเลยยังก็มีนะ ก็ปล่อยธรรมชาติไปเลยทำอะไรให้อยู่ในธรรมชาติ อยู่ในกรอบศีลธรรมนะคะอย่านอกศีลนอกธรรมละกัน ถึงแม้ไม่ดูดีไม่ดูเลิศเลอ perfect แต่ก็ดูธรรมชาติ นะแม่อยู่ด้วยกันที่นี่ก็เป็นธรรมชาตินะคะไม่ได้เอากฎเอาเกณฑ์อะไรมาฟาดหัวฟาดหางใส่กันนะอยู่กันธรรมชาติแบบพี่แบบน้องแบบลูกแบบแม่ อยู่กันแล้วมีความสุข สาวนีกับแม่ชีปุ๋ยก็หัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกักกันอยู่นั่นสนทนาธรรมกันแล้วก็หัวเราะกัน ก็มีความสุขนะตามประสาเด็กๆนะทั้งสอง เราเห็นเขามีความสุขแล้วเราก็ชื่นใจนะตรงนี้ ก็อยู่กันไปนะอยู่กันไปจนหมดลมนั่นแหละสาวนีก็เตรียมตัวจะไปเข้าคอร์ส เดือนหน้านี้นะคะเดือนหน้า รู้สึกจะเดือนกรกฎาคมสิงหา 45 วันนะคะที่ธรรมอาภาพิษณุโลก นะก็ยาวไปเลยเดือนครึ่งนะคะ45 วัน ก็ถูกทับทามให้เป็น ผู้จัดการคอร์สบ้างนะคะถูกทับทามให้เป็น ทำหน้าที่สูงขึ้นไปเพราะว่ามีความมั่นใจนะคะมีความมั่นใจแล้วก็มีศีลธรรม นะประจำใจอยู่แต่วันนี้เป็นคนจริงจังตั้งใจทำงาน ก็จะทำให้การเดินทางสายเอกสายอริยมรรคมีองค์8มีโอกาส ถึงฝั่งไวขึ้น เดินทางเนี่ยถ้าใครปฏิบัติก็ถึงฝั่งกันทุกคนเลยแต่จะถึงช้าหรือถึงไวเนี่ยอยู่แตกต่างกันไป ถ้าใคร นะมัวโอเออยู่เก็บดอกไม้ข้างทางอยู่ก็ถึงช้าหน่อย นะหรือนั่งรถไฟชึกชักชึกชักชึกชักอยู่นั่นนะคะ ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างนี่นะ ก็ถึงช้าหน่อย แต่ถ้านั่งเครื่องบินนะหรือจัมโบ้เจ็ตไปในไวมาก คือตั้งใจนั่นแหละ มุ่งมั่นแน่วแน่เอาชีวิตเป็นเดิมพันนะคะ ก็จะทำให้ถึงไว นี่แหละทุกคนนะมีสิทธิ์ทั้งนั้นเลยนะ เรามีสิทธิ์กันทั้งนั้นเลยฉะนั้นปฏิบัติธรรมต้องเป็นคนที่ทำให้เป็นคนใจดีนะ เป็นคนไม่เรื่องมาก เป็นคนไม่ ยึดอะไรนะคะไม่ยึดกฎยึดระเบียบอะไรทำให้คนอื่นเนี่ย นอก อึดอัดเนี่ยนะคะ แต่ว่าอยู่ในกรอบศีลอยู่ในกรอบธรรมศีลห้าสมบูรณ์ มีธรรมคือมีน้ำใจนะคะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนี่แหละเป็นอุปกิเลสนะกิเลสใหญ่เลยนะคะ ถ้าเริ่มต้นคืออุปกิเลสกิเลสใหญ่นี้ให้มันเบาบางลงก่อน นะพอเบาบางลงหรือดับไปแล้วเราก็มากำจัดอนุสัยกิเลสที่เป็นกิเลสละเอียดนะ กิเลสละเอียดที่ยิบเลยนะที่จะพาเราไปเกิดอนุสัยกิเลสนะคะ เป็นไฟเป็นเชื้อไฟที่นอนเนื่องอยู่ในจิตใต้สำนึก มันไม่ผุดออกมาง่ายๆนะคะถ้าเราไม่ไป ขุดหรือไม่ไปปฏิบัติเข้มเนี่ยจะไม่เห็นมันจะไม่ออกมา แต่ถ้าเราเข้าคอร์สปฏิบัติเข้มๆเนี่ย มันจะไปขุดเอากิเลสหรืออนุสัยกิเลสชั้นลึกที่สุดของจิตนี่แหละมันผุดขึ้นมาให้เราเห็น บางทีเรื่องใหญ่มากนะคะเรื่องโกรธขึ้นมาเลยนะออกมาจากจิตจากใจนะนั่งเจริญอานาปานสติและวิปัสสนาอยู่ในคอร์สเนี่ย บางทีโกรธขึ้นมาดีๆในใจของเรา บางที โลภอยากได้อยากมีอยากเป็นนะคะเกิดตัณหาทะยานอยากก็มีนะคะขณะปฏิบัตินี่แหละมันจะมีกิเลสผุดขึ้นมาผุดขึ้นมาให้เราเห็น มันจะมีความหลงคิดว่าตนเองบรรลุธรรมนะโอ้นี่เยอะเลย คนที่หลงว่าตนเองบรรลุธรรมนี่นะเป็นวิปัสสนูกิเลสนะ หลายรูปหลายนามคิดว่าตนเองเป็นปัจเจกพุทธเจ้าบ้าง นะเป็นอนาคามีบ้าง โสดาบันบ้างสกิทาคามีที่จริงนะมันไม่ได้เป็นอะไรเลยนะถ้าใครที่บรรลุธรรมแล้วเนี่ยจิตอิสระแล้วเนี่ย มันเป็นอากาศธรรมดาเป็นดินน้ำลมไฟที่ประกอบกันเป็นนะเป็นขันธ์ห้าขึ้นมาใช้เขานะคะใช้เขาอย่างมีสติปัญญาญาณ ไม่หลงนะคะไม่ใช้เขาแบบหลง ไม่พาเขาไปลำบากไม่พาเขากินเขานอนจน ปล่อยตัวเกินไปหรือไม่พาเขาไป เหยียบตะปูลุยไฟหรือว่าไปอดข้าวอย่างนั้นไม่ใช่ต้องอยู่สายกลาง จึงจะเรียกว่าผู้มีปัญญาสัมมาทิฏฐิแล้วก็เดินทางสายอริยมรรคมีองค์8ได้ง่ายขึ้น นะต้องเป็นคนมีสติปัญญาญาณนะ มีสติปัญญาดี เป็นคนมีไหวพริบเฉลียวฉลาดนะ ไหวพริบเฉลียวฉลาดในกิเลสตนนี้แหละไม่ต้องไปฉลาดอย่างอื่น ไม่ต้องไปฉลาดข้างนอกนะ ข้างนอกเนี่ยไม่ต้องไปรู้จักอะไรใครที่ไหนหรอกรู้จักหลวงปู่หลวงพ่อหลวงแม่ที่ไหนหรอก นะไม่ต้องไปเอาธรรมะคนนั้นคนนี้มานะคะไปอวดคนอื่นเอาธรรมะเรานี่แหละ วันนี้เราปฏิบัติเป็นยังไงบ้างเนี่ย นะ อึดอัดหัวอกหัวใจไหมโกรธขึ้นมาไหมนี่อันนี้เป็นธรรมะของเราเล่ากันฟังได้ รู้สึกโกรธแค้นขึ้นมานะคะโกรธแค้นขึ้นมาอึดอัดขึ้นมาเศร้าสร้อยขึ้นมาเหงาหงอยขึ้นมาเนี่ยอันนี้สภาวะของจริงเรา ต้องเห็นตรงนี้นะคะเห็นแบบนี้ อย่าไปเห็นอย่างอื่นนะอย่าไปอยากเห็นของคนอื่น คำที่เขา จัดมาสละสลวยและเอามาโพสต์เนี่ยบางทีมันยังไม่เข้า ในใจเราเลยนะ ยังไม่ถึงความรู้สึกของเราเลย แต่คำสละสลวยมากมาก โพสจังเลยโพสแผ่นหนึ่งยังไม่พอแผ่นสองแผ่นสามบางทีนี่เป็นโหลเลยนะโพสมานะบางรูปบางนาม โพสเป็นโหลเลยลงในกลุ่มมั่งส่วนตัวมั่ง ไม่ต้องเยอะนะโพสเนี่ยให้บอกว่าสูดลมแล้วยังรับรู้ลมแล้วยังเห็นเวทนาในร่างกายไหม นะเห็นความรู้สึกที่จิตไหมนี่แหละโพส อวยพรให้พองามบอกว่าขอให้เธอมีสติสัมปชัญญะนะ ขอให้ท่านมี สติอยู่กับลมหายใจนะขอให้ท่านไม่โกรธนะอย่างนี้สิอวยพรกันนะ มีแต่ให้มั่งมีมั่งมีร่ำรวยเงินทองอะไร ร่ำรวยยศถาบรรดาศักดิ์พวกนี้มันโลกียะอยู่เลย โลกียะล้วนๆเลยนะคะแผ่นสติกเกอร์ทั้งหลายที่เขาทำขายแล้วพวกเราก็ไปก๊อปมาวางก๊อปมาวาง มันไม่ได้ทำด้วยใจอ่ะมันทำด้วยหน้าที่เท่านั้นเองเพราะเขาส่งมาก็มีอะไรก็ส่งไปอย่างเงี้ย ต้องทำจากใจนะ จะอวยพรให้ใครต้องกลั่นจากจิตจากใจก่อนทำสติกเกอร์ด้วยตนเอง ถ่ายรูปมารูปดอกไม้รูปต้นไม้ รูปวิวรูปอะไรก็ได้ถ่ายมาเสร็จแล้วก็เอามาตกแต่งเอามาพิมพ์ข้อความ กดขึ้นไปในไลน์แล้วมันจะมีให้พิมพ์ข้อความเอามาตกแต่งเอามาใส่เติม สีแสงเอามาเติมอะไรประกอบส่วนประกอบได้นะ นี่แหละมันเป็นอย่างนี้ มันไม่ยากหรอกนะคะถ้าลูกๆทั้งหลาย ตั้งใจที่จะทำนะทำด้วยมือ นะทำด้วยสมองและสองมือเรานี่แหละทำสติกเกอร์ให้เพื่อนๆมันจะมีคติเตือนใจนะ แต่ไม่ใช่ไปเอาของใครไม่รู้มารัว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 ส่งเลย เปลืองพื้นที่หน้าลายเฉยๆนะคะมันไม่ได้ประโยชน์อะไร เปลืองพื้นที่ ก็ขอให้ทำอะไรยังมีสติ อย่าทำแบบขอไปทีนะ อย่าทำอะไรเป็นขอไปทีขอทำแบบมีสติรู้ตัวเจ็บตรงไหนให้รู้ปวดตรงไหนให้รู้อึดอัดขัดเคืองตรงไหนให้รู้ ความคิดอะไรผุดขึ้นมากลับมาที่ลมเลย คิดดีก็สูดลมกลั้นลมปล่อยลม คิดไม่ดีก็สูดลมกลั้นลมปล่อยลม กามราคะผุดขึ้นมากลับมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลม แค้นใครบางคนขึ้นมากลับมาสูดลมกลั้นลมปล่อยลม นะคะแล้วก็เฝ้าไปสังเกตเวทนาหัวใจเต้นเร็วไหม ชีพจรเต้นเร็วไหมสูบฉีดไวไหม นะร่างกายเราเจ็บตรงไหนบ้างเวลาเราโกรธมาอึดอัดขัดเคืองตรงไหนบ้างอันนี้เป็นการศึกษานะ ดูไปปฏิบัติไปศึกษาไปนี่แหละแล้วลูกจะเข้าสู่จิตอิสระได้แน่นอน นะคะขอให้ลูกนะ อยู่กับธรรมดาธรรมดาธรรมชาตินี่แหละเป็นคนใจดีนะคะเป็นคนที่ไม่ เอาเรื่องเอาราวเป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายแต่ไม่มักง่ายนี่แหละ อยู่ง่ายกินง่ายแต่ไม่มักง่ายคือ ไม่เรื่องมากไม่ใช่ว่าต้องกินของแพงๆต้องเป็น สัตว์เนื้อสัตว์อย่างเดียวต้องสั่งตรงมาจากนอกหรืออะไรกันแล้วแต่ไม่ใช่ มีอะไรกินแล้วก็กินไปเพราะว่ามื้อหนึ่งก็ตั้งสองมื้อกินตั้งสอง หนึ่งวันในกินตั้งสองมื้อบางคนก็สามมื้อ นะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้กินมื้อหนึ่งแล้วทุกอย่างนี้ไม่ใช่ วันหนึ่งนะมื้อหนึ่งนะเหลือกินแล้วนะถ้าเราอยากจะเป็นคนสมถะแล้วก็หุ่นดีร่างกายดีเนี่ย ทานมื้อเดียวก็พอนอกนั้นก็เป็นผลไม้เป็นผักเป็นน้ำปานะไปเนี่ยมันจะไม่เรื่องมากนะไม่ต้องจะมายุ่งยาก อยู่นี้เนื้อสัตว์ถ้าสมมติมีเข้ามาเนี่ย วันก่อนเขาต้มไก่มาขายให้ พอเราไปหยิบไปจับไก่อะไรเนี่ยนะต้มสุกแล้วต้มเปื่อยแล้วแต่มันเหม็นติดมือด้วยนะเหม็นติดปากด้วยถ้ากิน มันก็รู้สึกอยู่ไม่ว่าเป็นไก่หรือหมูเนี่ยนะมันก็เป็นอย่างนั้น เมื่อวานเขาก็ให้ ใส่บาตรมาคือต้มหน่อใส่ ซี่โครงหมูนะคะแล้วก็ แกงฮังเลมานะคะแม่หมึกให้มา แล้วก็เอามาอุ่นฉันเมื่อเช้านี่เอง พอฉันเสร็จแล้วมันก็มีกลิ่นเนื้อสัตว์ติดมือติดปากอยู่เงี้ย <coughs> เราเลือกไม่ได้หรอกเราอยู่ตรงนี้ใครถวายอะไรมา ใครใส่บาตรอะไรมาเราก็กินอันนั้นทานอันนั้น <coughs> เราไม่ได้ไปทำมาหากิน แม่กับแม่ชีปุ๋ยนะคะก็ไม่ได้ไปทำมาหากินที่ไหนแต่อยู่ใน ปฏิบัติทานศีลสมาธิปัญญานี่เองนะคะ ช่วงนี้เสาร์นี้ก็มีโอกาสได้พักผ่อน นะออกคอร์สมาก็ไปเท้าแพลง แต่ก็ ดูเวทนาไปนะคะก็ดูเวทนาไป เราก็อยู่กัน3ชีวิตเลยนะคะ ก็มีญาติธรรมมาหาเนี่ยริชิตาพร้อมกับ นะครอบครัวนะ แต่ละวันนะก็มีนะญาติธรรมเข้ามาหาเดี๋ยวนี้ก็ ญาติโยมที่ในบ้านนี้แหละก็เข้ามาหาสู่อยู่นะคะไปมาหาสู่ ติดต่อตัดหญ้านะคะติดต่อจัดตัดหญ้าตกแต่งหญ้าตอนนี้ขึ้นสูงละ ด้านหลังของแม่นะคะจะเป็นหญ้า ที่เป็นหนามนะคะดอกขาวๆสูงมากเลยท่วมตัวเลยตอนนี้ขึ้นไว <coughs> คนตัดหญ้าบอกว่าหลังวันนี้ไปก็จะมาตัดให้นะคะ ก็ขอให้ลูกๆได้ประโยชน์จากตรงนี้นะทำตัวทำใจให้เบาๆสบายคนอยู่ใกล้มันจะสบายใจนะ นะแล้วก็อย่าอาฆาตพยาบาทคนปฏิบัติธรรมนี่ถ้ายังอาฆาตพยาบาท นำคนที่เราไม่ชอบเราเกลียดเอามาโพสต์ลงในกลุ่มในอะไรก็มีนะแม่อยู่หลายกลุ่มเนาะก็เห็นกลุ่มอื่นๆแต่กลุ่มเราไม่มีนะ เห็นกลุ่มอื่นๆเนี่ยนำนักการเมืองที่ตนเองเกลียดนี่ค่ะที่ตนเองไม่ชอบนะลงมาโพสต์นี้นะคะมาด่ามาอะไรเนี่ย แม่ว่าไม่เหมาะเลยนะคะไม่เหมาะประจานตัวเองเลยนะมันประจานตัวเอง ทำให้คนอื่นมองว่าเราเนี่ยจิตยังอาฆาตพยาบาทอยู่เลย ใครที่โกรธอยู่นะคะ แช่งชักหักกระดูกหรือประจานเขาเนี่ยเอามาโพสต์เป็นเนื้อหาข้อความหรือเป็นภาพ เป็นการส่งเสริมนะคะ ให้ คนที่ มันไม่ได้ให้กำลังใจเลยนะมันเป็นการทำลายน้ำใจนะคะ ผู้ที่นำมาโพสต์ผู้ที่นำข้อความออกสื่อออกอะไรอยู่ YouTube ใน Google อะไร นำคนความชั่วคนอื่นมาประจานหรือว่าความผิดพลาด เขาทำไม่ทำเราก็ไม่รู้แต่ไปฟังโน่นฟังนี่มาแล้วเอามาผูกเป็นเรื่องเป็นราวทำให้ คนอื่นเขา เข้าใจผิดอันนี้เป็นบาปอย่างมหันต์เลยนะคะเป็นมิตรชั่วเลย ข่าวทั้งหลายถ้าไม่รู้ข้อเท็จจริงเนี่ยอย่าพูดอย่าต่อนะคะ นักการเมืองนะเราจะเกลียดใครรักใครเนี่ยเราอย่าออกแสดงออกนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ตามเขาไปทุกข์กับฝีก้าวว่าเขาดีหรือเขาชั่ว เราก็แค่เสพข่าวจากหน้าจอทีวีหน้าหนังสือพิมพ์หรือว่าใน YouTube ใน Google ใน TikTok อย่าไปเป็นพยานกรรมนะลูกทั้งหลายขอให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยไม่งั้นเราจะเป็นคนที่สร้างวจีกรรมมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมซะเองค่ะเข้าสู่อบายภูมิหรือนรกแน่นอนจิตของเรานะคะเข้าสู่ตัวเราก็เป็นคนอย่างนี้แหละแต่จิตจะทุกข์เพราะว่ามันเป็นวิบากกรรมนะคะประจานคนอื่นเรานั่นแหละเป็นคนชั่วซะเอง ปุถุชนย่อมประเมินคนอื่นย่อมมองเห็นความชั่วคนอื่น อริยชนนี้จะมองเห็นความผิดพลาดตนเองหาความชั่วตนเอง มาปรับปรุงตนเองนะคะก็ขอให้ทุกคนจงสำเร็จวิมุตติหลุดพ้นค่ะ